ครับก็ตอนนี้เรามาถึงที่โรงเรียน sarasas minburi แล้วเดี๋ยวจะต้องใส่หน้ากากแล้วแล้วลงไปเจอกับเด็กๆเนี่ยเด็กๆกำลังออกแล้วสงสัยจะ เอาเรื่องหน้าดูนะครับก็ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นหน้าเรานะครับกั้นใจเลยเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคปีเตอร์ปาร์เกอร์
สไปเดอร์ฟรีแมน
สไปเดอร์ฟรีแมนมา ดูซิว่า เราจะกล้าลงจากรถหรือเปล่า <laughs> นะครับผมเหน่งฟรีแมนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปรับไอ้สองตัวลูกชายกับลูกสาวเนี่ยแต่นี้เราจะเซอร์ไพรส์เราจะไม่บอกเขาว่าเรามารับเราก็จะแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยเข้าไปรับลูกเขาเลยดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงโอเค
ใครอยากถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนมาได้เลย
เอาเลยเว้ย ชีวิตกูไม่เคยอายอะไรแบบนี้เอาไม่มีใครเห็นหน้าเรานะ
เดี๋ยวสไปเดอร์แมนจะเข้าไปเยี่ยมเด็กๆ ใครอยากเซลฟี่กับสไปเดอร์แมนนะ เดินมาได้เลย
ครั้งแรกในชีวิตกูเลยนะครับเนี่ย
ผู้ปกครองมารับลูกที่ห้อง เด็กหญิงนฤดา โกเกตภูมิค่ะผู้ปกครองมารับลูกที่ห้องพนักงานประจำหนึ่งเวลานี้ค่ะ
อ้าวนี่ไงมาแล้ว มาอะไรครับ มาแล้วมาแล้ว
เอาเด็กๆไปกลับรถตู้ลูกเดี๋ยวรถตู้รอ เด็กๆไปขึ้นรถ
เดี๋ยวลุงไปส่งด้วยนะคะ
มาก่อนเลยมาก่อน
ค่ะ สไปเดอร์แมนจะยิงใยไหม
ไม่ได้กลับบ้านแน่นอน100%
สไปเดอร์แมนยิงใยแล้ว
ไปใส่สิไปกิน
โอ้กอดเลย
สไปเดอร์แมนไม่น่าแล้วจะมาทำไม
ระวังรถนะครับรถ
สไปเดอร์แมนไม่น่าแล้วจะมาทำไมอ่ะ
มาหน้าโอเคบ๊ายบาย
บายจับมือขอจับมือขอจับมือ
ครับก็สรุปแล้วก็วันนี้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากๆนะครับ จากคนที่เราก็อายนะแต่ว่าเพื่อเด็กๆก็จะเห็นนะครับเด็กโอ้โหเยอะแยะวุ่นวายมากนี่ขนาดผมมาเลิกเรียนแล้วนะครับถ้าเกิดมาช่วงเลิกเรียนใหม่ๆเนี่ยโอ้โหวุ่นวายยิ่งกว่านี้แน่นอน
อันนี้มีเด็กกลับไปบางส่วนแล้ว
มีเด็กกลับไปบางส่วนแล้วไม่งั้นเสร็จแน่นอนนะครับ ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ ก็จะทำคลิปเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยอย่าลืมติดตาม Spider-Man Homecoming อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
กลับบ้านแล้ว
บ๊ายบาย